สวัสดีค่ะซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะคะ วันนี้นะคะตรุษจีนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพามาชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเราค่ะ 230 ตารางวานะคะสำหรับแปลงนี้นะคะเขาจะเริ่มจากหมุดที่ดินเนี่ยค่ะหมุดที่ดินแดงๆเนี่ยค่ะ ยาวมาเลยนะคะ210 30 ตารางวาจนถึงหมุดเขียวเนี่ยค่ะ แปลงเนี้ยค่ะ ติดกับคลองแอลนะคะ ถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ ติดถนนคอนกรีตสองด้านเลยนะคะ แล้วเขาก็อยู่ใกล้สำนักงานเทศบาลหนองเสือแค่ 500 เมตรนี่ค่ะ ตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ จะเป็นทางไป สำนักงานเทศบาลหนองเสือค่ะ ห่างจากเลียบคลองฝั่งตะวันตกมาแค่ 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอหนองเสือนะคะ แค่ 2 กิโลเองนะคะ เขาอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะสำหรับแปลงนี้ แต่ว่า ท่านจะต้องถมดินเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ดินผืนนี้มันลึกลงไปหน่อยค่ะ อาจจะต้องถมดินขึ้นมา ถ้าถมดินขึ้นมาก็จะสวยเหมือนแปลงข้างๆเห็นไหมคะ แปลงข้างๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับแปลงนี้เราขายกันที่วาละ 4,900 230 ตารางวานะคะ ที่ดินตรงนี้ทำเลดีมีอนาคตค่ะ เนี่ยค่ะทำเลดีค่ะ ตรงนี้ยังมีความเป็นธรรมชาตินะคะ โอโซนดีค่ะทำธุรกิจได้ค่ะ หรือจะทำบ้านพักที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะมาเปิดร้านแบบซ่อมรถหรือร้านกาแฟ หรือ ท่านจะมาทำธุรกิจอื่น ๆ ได้เลยนะคะ ตรงนี้เหมาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในชุมชนของอำเภอหนองเสือใกล้ๆในอำเภอหนองเสือนะคะ แล้วเขาก็อยู่ใกล้สำนักงานเทศบาลเนาะถนนก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ 230 ตารางวานะคะ มาจากกรุงเทพก็แค่ 50 กิโลนะคะ มาจากรังสิตฟิวเจอร์แค่ 40 กิโลค่ะ เห็นไหมคะ ทุกวันนี้เราต้องมาหาที่ดินนะคะ ที่มีอากาศโอโซนดีๆนะคะ ออกจากเมืองกรุงนะคะ และไม่ห่างไกลจากเมืองกรุงยังอยู่ในปริมณฑลนะคะ อันนี้ที่ดินผืนนี้อยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ 230 ตารางวา แต่ข้อได้นิดเดียวเองค่ะ คือต้องถมดินเยอะนะคะแต่ถ้าถมดินมาก็สวยแบบแปลงนู้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สร้างบ้านได้ค่ะ บ้านแบบแนวสวนเกษตรก็ได้ค่ะ มาปลูกผักเลี้ยงปลาได้ค่ะ หรือท่านอาจจะทำแบบ ไม่ต้องถมดินทั้งแปลงนะคะ 230 อาจจะถมครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้เป็นบ่อเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกผักเลี้ยงปลาแนวสวนเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยนะคะ รีบทักขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ 230 ตารางวานะคะ อยู่ซอยเทศบาล 13 นะคะ เทศบาล 13 นะคะเลียบคลอง10ฝั่งตะวันตกนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตารางวาละ 4,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ เบอร์โทร 0902758309 นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ซินเจียยูอีซินนี้หัวชัยนะคะตรุษจีนนี้นะคะ มามีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ผ่อนดีกว่าเช่านะคะ เราผ่อนไว้เราได้เป็นเจ้าของที่ดินเนาะเราก็ได้เป็นที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปเสียค่าผ่อนฟรีๆถูกไหมคะ มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ บ้านในอากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ